ายเหตุใดมองพ่อเป็นทุน ได้กำไร รู้ไหมใครขาดทุน ยายรักพ่อเป็นศูนย์ต้นทุนพ่อมองไม่เห็น ทำเหมือนพ่อไม่มีหัวใจ ใคร นะใครว่าพ่อทำไม่เป็นให้ลูกหมดแล้วพ่อไม่แคล้วต้องลำเค็ญ หรือเป็นกรรมของพ่อมาตามราวี พ่อวันนี้พ่อก็ยังให้ ลูกหญิงชายวันไหนที่จะให้พ่อ ท่านเลี้ยงลูกมา ว่าจะโต มาได้ หนอ ลูกโต มาพอ อย่าลืมพ่อ ผู้มีพระคุณ นี่แหละครับพ่อนาค พ่อแม่มีแต่ให้ ลูกอยากจะได้อะไรถ้าพ่อแม่มีแล้วพ่อแม่จะหาให้ลูกทันทีขอเพียงแต่ให้ลูกของพ่อแม่นี้เป็นคนดีพ่อแม่ก็ดีใจครับพ่อนาคครับหลับแล้วตื่นเลยครับตื่นเลยอย่าหนุนตักแม่บ้างเนาะแม่